ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักโรคโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมโรคนี้มันเกี่ยวกับเรายังไงผมบอกได้เลยว่าเกี่ยวมากๆครับถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ใช้คอใช้กล้ามเนื้อหลังมีลักษณะการนั่งที่ผิดลักษณะท่านผู้ชมกำลังมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูวิธีการรักษาในแบบของศาสตร์แพทย์แผนจีนจะเป็นยังไงวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังร่วมกันในวันนี้ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ หมอตั๊กนะคะ แพทย์จีนศศิพัชญ์ อิทธิชัยโฆษิตกุล ประจำอยู่ที่หัวเฉียวสาขาโคราชนะคะ แผนกกระดูกและทุยหนาค่ะ
ครับผมคุณหมอตั๊กนะครับคุณหมอตั๊กครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่าท่านผู้ชมฮะตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยโรคนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เห็นว่าแผนกทุยหนานี่มีเข้ามากันโดยตลอดเลย
อือฮึ
อันง่ายๆเลยครับมันเกิดจากอะไรแล้วมันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยยังไงบ้างฮะ
ประเด็นแรกนะคะ มันเกิดจากตัวกล้ามเนื้อ
อืม
บริเวณสองฝั่งที่ทำงานมากเกินไปจนทำให้กระดูกหรือว่าโครงสร้างของกระดูกค่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปตามการใช้งาน อาการหลักๆนะคะ จะมีในเรื่องของปวดคอบ่าไหล่ ปวดหัว มึนหัวหรือว่าล้าวลงแขน
อืม ครับ ครับ
มือจับของไม่ ไม่อยู่ ของหล่นออกจากมือ
ครับ
เดินทรงตัวไม่อยู่ คนส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำงานกันก้มคอกันตลอดเวลา
คราวนี้เนี่ยที่ถามกันมาเยอะมากแล้วศาสตร์แพทย์แผนจีนกับการรักษาเรื่องอาการโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมต้องทำยังไงบ้างฮะ
การรักษาขั้นต้นนะคะ ก็จะมีการคลายกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างสองของสองฝั่งของต้นคอบ่าไหล่
อืม ครับ
แขน หรือว่า เอ่อ ส่วนต่างๆที่มีผลกระทบกับ เอ่อ ตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ต้องอ่านผลของ เอ็ม อาร์ ไอก่อนว่ามีการทับตัวไขสันหลัง
ครับ
หรือว่าทับตัวเส้นประสาท
ครับ
อ่า ถ้าทำเส้นทับเส้นประสาทเนี่ย ก็จะ เอ่อ มีการฝังเข็ม มีการทุยหนา
ครับ
อ่า มีการใช้ยาจีนเพื่อเข้ามากระตุ้นในเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นประสาทเพื่อให้เกิดการฟื้นฟู
ครับ ครับ
สาม ก็คือในเรื่องของการที่มันทับกับตัวเส้นเลือดนะคะ
อืม
อ่า พวกนี้จะมีอาการที่มึนหัวปวดหัวง่าย
อ๋อ
เหมือนไมเกรนตลอดเวลา
ครับ ครับ
ทุกคนจะชอบคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรนทั้งที่ตัว
ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้เออๆๆ
ไม่ใช่ไมเกรนนะคะซึ่งมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณสองฝั่งเนี่ยค่ะ มันรัดตัวฐานกะโหลกมากๆ ทำให้
ครับอืมๆ
เส้นเลือดสีแดงเนี่ยค่ะ ที่มันเลี้ยวลงมาเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้
ครับ
พอมันเข้าไปไม่ได้ปุ๊บเลือดก็เลี้ยงสมองไม่พอ หลักการรักษาก็คือการคลายกล้ามเนื้อสองฝั่ง กระตุ้นในเรื่องของ เอ่อ กล้ามเนื้อ เส้นประสาท แล้วก็ปรับในเรื่องของสมดุลกับเส้นลมปราณ
ครับ
คนหลายๆคนจะไม่ค่อยรู้จักการทุยหนา การทุยหนาก็คือการนวดแบบแพทย์แผนจีน โดยใช้หลักการแล้วก็จุดที่ใช้เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือจุดของ เอ่อ จุดที่ใช้ในการฝังเข็ม ก็คือเส้นลมปราณทั้งสิบ
ครับ
สิบสอง จุดพิเศษ อ่า จุดหลักจุดเสริม ขั้นแรกเราจะต้องมีการวินิจฉัยโรคก่อนเข้ามาดูว่าคนไข้เป็นลักษณะยังไงมีลักษณะไหน
ครับ อืมๆ
เป็นประเภทไหน
ครับ ครับ
ถ้าแกร่งมากเราจะต้องสลายออก เราจะต้องคลายออกให้เขา
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเออ
ใช่ บางคนเกิดจากความพร่อง พร่องก็คือขาดไป
ๆครับ
เราจะต้องเติม ต้องเสริม ต้องบำรุงให้เขา
ครับ